ทีนี้มาดูอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงมากนะคะ แล้วก็คาดหวังผลตอบแทนสูงมากเช่นเดียวกันก็คือ
อืม เออ
Bitcoin นั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคะมีนักวิชาการเขาทำการศึกษาเรื่องนี้นะคะ จากทางด้านของเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยอยากจะมาแบ่งปันกันนะคะทีมงาน
อืม
The Standard Wealth ค่ะนำความคิดเห็นนะคะของนักวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรประภานาควัชระนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีและอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ พูดถึงการศึกษานะคะเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างตัวบิตคอยน์นะคะหรือว่าตัวสินทรัพย์ทางการเงินนะคะซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล โดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นการเคลื่อนไหวของบิตคอยน์ต้องยอมรับว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะหลังจากที่คนทั่วโลกรู้จักกันในปี สองพันเก้า คือต้องยอมรับว่าประมาณสัก สิบ ปีให้หลังเนี่ยนะคะถามว่า บิตคอยน์ทำไมได้รับความสนใจก็เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาแตะนะคะประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อ บิตคอยน์นั่นคือปี สองพันสิบเจ็ด นะคะหลายคนก็เลยมาตั้งคำถามแล้วก็มาเริ่มหาเหตุผลกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยสัมพันธ์กับสินทรัพย์ทางการเงินเช่นหุ้นตราสารหนี้โลหะมีค่าอย่างทองคำรวมถึงสกุลเงินหรือไม่อย่างไรโดยจากผลการสำรวจนะคะอาจารย์บอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยราคาบิตคอยน์ไม่มีไม่มีความสัมพันธ์กับสินทรัพย์ใดๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้สามารถอธิบายได้ด้วยพื้นฐานทางเศรษฐกิจค่ะต่างจากราคาหุ้นที่ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทหรือวัฏจักรทางเศรษฐกิจนะดังนั้นบิตคอยน์ไม่ได้เคลื่อนไหวตามทิศทางเศรษฐกิจและไม่ได้เคลื่อนไหวสอดคล้องกับสินทรัพย์ใดสักสินทรัพย์หนึ่งเลยนะคะแต่ที่ค้นพบตรงกัน คือราคาบิตคอยน์เคลื่อนไหวตามอะไรรู้ไหมคะ เคลื่อนไหวตาม sentiment หรือว่าความรู้สึกในช่วงที่ข่าวหรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะจับกระแสบิตคอยน์ได้ อย่างเช่นนะคะเขามีตัว Twitter Reddit นะคะซึ่งเป็นเครื่องมือที่จับกระแสเหล่านี้กระแสข่าวว่ามีคำอะไรนะคะอยู่ในข่าวบ้างในช่วงเวลาไหน ซึ่งเขาพบว่าช่วงไหนมีคำที่ดีเกี่ยวกับบิตคอยน์นะคะราคาบิตคอยน์จะปรับตัวสูงขึ้น ตรงกันข้ามค่ะถ้าช่วงไหนมีข่าวที่ลบเกี่ยวกับบิตคอยน์นะคะก็จะทำให้ราคาบิตคอยน์ปรับตัวลงมา ดังนั้นเขาเลยบอกว่า sentiment หรือความรู้สึก หรือกระแสข่าวนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาบิตคอยน์อย่างเช่นนะคะคำที่ทำให้ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นก็เช่นคำว่า good นะคะแปลว่าดี rise ที่แปลว่าขึ้น แล้วก็ profitable คือมีกำไรถ้าคำแบบนี้มา บิตคอยน์ราคาขึ้นเหมือนช่วงที่ผ่านมาแน่นอนที่ขึ้นไปแตะ สี่หมื่น เหรียญนะคะ แต่พอเริ่มมีคำในเชิงลบราคาก็จะถูกเทขายทำกำไรออกมา นักเศรษฐศาสตร์อธิบายว่านี่คือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะคะหรือว่า behavior economic นะคะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าการแห่เข้าไปซื้อค่ะหรือว่า herding behavior นะคะซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะขาขึ้นเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าขาลงเนี่ยเราเห็นราคา Bitcoin สองหมื่น เหรียญในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ลงมา เจ็ดพัน เหรียญนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่าเป็น bump pump and dump นะคะก็คือปั๊มก็คือขึ้นแรง dump ก็คือลงแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามการเข้าไปลงทุนหรือไปซื้อตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสินทรัพย์ทางการเงินสกุลดิจิทัลเหล่านี้นะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวังว่าข่าวมาดีก็ไปได้ข่าวมา sentiment ไม่ดีก็ปรับตัวลงมาและไม่เหมาะเลยถ้าจะลงทุนระยะยาวควรจะซื้อขายระยะสั้นเท่านั้นนี่คือการศึกษาที่นำมาฝากไว้สำหรับใครที่ชอบเล่นบิตคอยน์นะคะอย่างไรก็ตามถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคริปโตเคอเรนซีอาจจะมีราคาเหมาะสมได้หรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆทางด้านของอาจารย์บอกว่าก็บางตัวอาจจะมีราคาเหมาะสมได้นะขึ้นกับเหตุและผลของการสร้างตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นขึ้นมาอย่างเช่นตัว Ethereum นะคะซึ่ง Ethereum เองเนี่ยนะคะอาจจะแตกต่างจาก Bitcoin เพราะว่า Ethereum เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวางรากฐานให้กับเทคโนโลยี Smart Contract แล้วก็ตัวเทคโนโลยี Ethereum Blockchain ซึ่งเป็นฐานรากที่ทำให้เกิด ไอ ซี โอ Initial Coin Offering เชื่อว่าเดี๋ยวมีคนถามศัพท์มาอีกแน่นอนนะคะไม่เป็นไรถามมาก่อนเดี๋ยวทีมงานเตรียมคำอธิบายให้นะคะถามว่า ไอ ซี โอ Blockchain เองคืออะไรนะคะ ไอ ซี โอ เนี่ยนะคะจริงๆเป็นสิ่งที่ทางบริษัท หรือว่าองค์กรภาคเอกชนเขาจะออกมานะคะเพื่อที่จะระดมทุนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต่างจากการ ไอ พี โอ เดิมเพราะว่าเขาออกเป็นคอยหรือว่าเป็นเหรียญมาเลยให้เราเนี่ยนะคะได้ถือเหรียญนั้นซึ่งเหรียญนั้นเองราคาเนี่ยก็จะมีการปรับตัวขึ้นลงตามอุปสงค์อุปทานหรือ demand supply เช่นกันแต่เหรียญนั้นนะคะบางบริษัทเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีมูลค่านะคุณจะไปใช้ซื้อสินค้าบริการของบริษัทใดบริษัทที่เขาอยู่ภายใต้การดูแลก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นมันจะต่างจาก Bitcoin ที่ตอนนี้ยังอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าบริการได้จริงแต่ ไอ ซี โอ ซื้อสินค้าบริการของบริษัทที่ออกเหรียญได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้คำถามคือบล็อกเชนเองก็เป็นเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดบล็อกเชนเนี่ยนะคะชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นบล็อกบล็อกแล้วก็เป็น chain ถูกไหมคะคือเขาเนี่ยเปรียบเทียบกับการตัดตัวกลางอย่างเช่นเดิมทีเราจะกู้เงินมีสถาบันการเงินนะคะแล้วก็เรามีคนที่ฝากเงินเนี่ยนะคะแปลว่าเราจะกู้เงินจากคนที่ฝากเงินโดยตรงไม่ได้มีสถาบันการเงินเป็นตัวกลางก็คือเอาคนที่ต้องการเงินหรือขาดเงินกับคนที่เหลือเงินหรือมีเงินเนี่ยนะคะตัดตัวกลางออกไปมาเจอกันเองนี่คือเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งตอนนี้แบงก์ชาติบ้านเราก็ทำสิ่งนี้อยู่เช่นเดียวกันนะคะกับตัว digital currency ที่ออกโดยธนาคารกลางที่ชื่อว่าอินทนนท์ตอนนี้อยู่ในช่วงการพัฒนาซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูใครที่ทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็อย่างจีนเป็นต้นที่มีตัวหยวนดิจิตอลนะคะซึ่งเขาใช้ในบางเมืองก็คือสามเมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจหลักซึ่งเขาบอกว่าให้ส่วนหนึ่งคือให้ ข้าราชการเนี่ยรับเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินหยวน แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นเงินดิจิทัลหยวนนะคะแล้วก็ไปใช้จ่ายได้จริงในชีวิตประจำวัน ดังนั้นบล็อกเชนยังเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญในโลกอนาคตนะคะแต่ตัว digital currency ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนออกนะคะแล้วก็สามารถไปต่อยอดได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าพูดถึงบิตคอยน์โดยเฉพาะต้องยอมรับว่าราคาขึ้นอยู่กับ sentiment หรือความรู้สึกเป็นหลักนั่นเองค่ะ
เป็นสินทรัพย์ที่ดูแล้วเหมือนมีความอ่อนไหวต่อความเชื่อมั่นของคนที่จะเข้าไปเทรดมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราติดตามข่าวแบบนี้เรื่องเหตุผล อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่พอบอกว่าเป็นเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผูกกับเบื้องหลัง
อืม
backup ใดๆ อันนี้เป็นอีกเรื่องแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูส่วนหนึ่งของเรื่องของการเทรดนะครับเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลแน่นอนว่าจะต้องมีแพลตฟอร์มในการที่จะเป็นตัวกลาง
ค่ะ
ในการที่จะทำให้ผู้ซื้อผู้ขายสามารถที่จะ exercise สินทรัพย์ดิจิทัลของตัวเองได้ แต่ว่าล่าสุดเกิดกรณีครับก็คือผู้ให้บริการที่เป็นแพลตฟอร์มในการเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดนี้เนี่ยในช่วงกรอบเวลาก็คือวันที่ สอง สาม แล้วก็ สิบหก มกราคม ก็คือตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์หมดเลยนะครับ สอง สาม นี่ตรงวันเสาร์และอาทิตย์ สิบหก ก็ตรงกันกับวันเสาร์แบบนี้ เกิดเหตุการณ์ที่ระบบนั้นเกิดการชะงัก นั่นก็มีความหมายว่าไม่สามารถซื้อขายได้ตามปกติ แล้วก็มีข้อร้องเรียนไปยังกลตหรือว่า governing body ก็คือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแล ซื้อขายสินทรัพย์ประเภทต่างๆ แบบนี้กันด้วย รวมถึงสินทรัพย์ดิจิทัลกันด้วย ซึ่งทำให้กลตก็ได้มีการขีดเส้นนะครับว่า ห้า วันให้ Bitkub มีการเร่งแก้ไขระบบเทรดแบบนี้เป็นต้น บอกว่าให้เวลา ห้า วันเท่านั้นเลยสำคัญสำคัญการแก้ไขประกอบด้วยอะไรบ้าง แก้ไขระบบการซื้อขายการฝากถอน การแสดงข้อมูลสินทรัพย์ลูกค้า การให้บริการติดต่อลูกค้านะครับ การยืนยันพิสูจน์ตัวตนลูกค้านะครับ รวมถึงเรื่องของการจัดบุคลากรให้มีความเหมาะสมและเพียงพอกันด้วยนะครับสำคัญมากๆ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า เอส แอล เอ คือ Service Level Agreement ที่จะมีระดับการให้บริการนะครับที่เป็นไปตามกรอบที่ได้มีการตกลงกันเอาไว้ ก็ให้มีการแก้ไขให้มีความเหมาะสมและสอดรับกันกับความเป็นจริงกันด้วย แก้ไขระบบ บี ซี พี หลายคนบอกได้ยินค่อนข้างบ่อยเรื่องการดำเนินธุรกิจ บี ซี พี คือ Business Continuity Continuity Plan ก็คือการทำให้ระบบนั้นสามารถที่จะเดินได้แบบ smooth ที่สุดนะครับ แล้วก็อีกส่วนแก้ไขการดำเนินการระบบงานที่ช่วยเสริมสร้างรักษากลไกการทำงานของระบบซื้อขายให้มีความเรียบร้อยที่เรียกว่า Market Surveillance นั่นเอง ทางด้านของ Bitkub มีปฏิกิริยาแบบนี้ก็คือจะมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับคนที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยที่บอกว่าผู้ใช้งานที่รอ เค วาย ซี คือการพิสูจน์ตัวตนเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับฟรีเครดิตค่าธรรมเนียม ห้าร้อย บาท ส่วนคนที่ใช้งานระบบในวันดังกล่าว สอง สาม และ สิบหก และเจอการสะดุดก็จะรับฟรีเครดิตไป ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนคนที่ประสบปัญหาการแสดงผลจำนวนเงินและเหรียญผิดพลาด ก็จะรับฟรีเครดิตค่าธรรมเนียมไป ห้าร้อย บาท เช่นเดียวกันนะ